สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงน้อยๆครับ 17 นาฬิกา แม่พี่น้องผมปูสาดเต็มเดินวัดแล้วครับคุณครับ เสื้อสัตว์บุญเต็มเดินวัดแล้วครับ
ครับผม
โอ้ยคนไว้คนสวยโอ้เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
เพราะว่า ท่านเศร้าอยู่อ้าย
มันยังไม่หาย
ยังไม่หาย
เต้นได้ไหม เต้นได้โอ้สู้ๆเนาะโอ้
จะเย็บตามเข็มยังเต้นเนาะ
เดี๋ยวโอ้เอา
อันนี้เขาบ่ได้เย็บ
สู้เอาวันนี้ไม่ได้เย็บเนาะ
แต่ว่าพัก7 มื้อหมดเลย
<laughs> อันเย็บมันเศร้าไว้ดิ อันมันไม่ได้เย็บนี่มันเศร้ายาก
มันหลายแผลพร้อมละอันเนี้ยนะ
เดี๋ยวฉีดยาดูๆก็เศร้าดอกแกเสียมเนาะ
ไม่ได้ฉีดสักเข็ม
เตี้ยจัดเปียกฉีดยา <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง ทีม ไรติ้งของเราคุณครับ โอ้เวียดผุนทำภาพมุมสูงครับ ยูทูบเบอร์มุมสูง หัวมุมสูงกับมุมสูง ไม่ได้ขึ้นไปงานนะครับครับหัวหน้าวรับนอนครับคือไปถ่ายคลิปด้วยครับนะครับคุณครับ สวัสดีครับแอดมิน อันนี้บัตรเท่าไหร่ครับ
บัตร100 บาท
มัน100 บาทเนาะเด็ก60บ้างใช่ไหม
เด็กบ่รู้เลย
เอาแฟนเด็กขายประตูไทย
บัตร100
ละ
หืม
ลาที่ฮือไปใส่ลูก เอาไปเอาหันเอามาพี่
อ๋อเฮียนละ3 บาท
มาพี่น้องจ๋ามาเบิ่งหมอลำน้ำกันมื้อแลง
เป็นบังคับบ่หรือยังไง บังคับไปซื้อ
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้อง
เขาซื้อคันร้ายก็นี่ก็ได้เห็นบ่ อ๋อบุญซอย
ไม่ได้บังคับเขาเรียกว่า
ตามศรัทธา
ตามศรัทธายัดเยียด
ซ้ำเฮ็ดบุญแหละเนาะแม่เนาะอันละ100กับ3
อืม
บาทกับ300ราคาเงี้ยละ300
เอา
ครับพี่น้อง
นั่นด้านรถเฮาไปย่างเข้าไปหาพ่อแหลมจะเข้ากัน
อ๋อ
จ้าจ้า เดี๋ยวกันได้จ้า
นี่ครับ ศาสตร์เตรียมแล้วครับ
เต็มแล้วฝากเต็มแล้ว ดึงสาดเพิ่นดีๆก็เพิ่นสิว่าหาว่าเฮ็ดของเพิ่น
เต็มพอดีนะครับ เต็มพอดีเลยครับพี่น้อง จากริม รั้วฝั่งนี้ เนี่ยพี่น้อง พ่อยาวไปถึงหอระฆังนะครับ เต็มพื้นที่พอดีครับ สำหรับ เต็มพื้นที่พอดีสำหรับ ไอ้ที่หมอลำสาวน้อยของเฮาครับ อันนี้หอระฆังนี่ท่านได้แล้วมั้งครับนะครับถ้าแล้วเนี่ยเพิ่นน่าจะฉลองอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับสวยงามครับหอระฆัง สนามมันนี่ก็กว้างครับกว้างจูได้ประมาณ 5,000 ครับ เฉพาะเดินนี่นะครับนี่ครับพี่น้องเฉพาะลานปูนนะครับประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ ถ้าแง่เข้าไป ในซอกในหลืบก็ได้หลายอยู่ครับ อยู่ใกล้บ้านหมอลำเมืองงามพี่น้อง แต่สากเตรียมแล้วครับคิดว่าสิอาญาอีกแล้วครับพี่น้องมือแรงครับ บาทละ100 บาทนะครับ นี่ครับพี่น้อง ทางบ่อขาแม่ขายเฮากะ ทีมเมืองทีมงานเฮาครับมาปูสัตว์ปูเสือตะเวนแล้วครับ เตรียมเลย มาจะไกลดีแม่
ในที่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยปูแต่เย็น ที่ไก่จังสิได้เห็นผู้หญิงแน่
โอ้ครับ
มันจะอยู่ในโทรศัพท์ ไปเบิดอยู่ในโทรศัพท์
เอาลงมาลงมา เอ็ด เออ เอ็ด ว่าโอ้มุมสวย ว่าขึ้นแบงลงมาลงมา มาหนามารับมานอนครับพี่น้องพูดครับอยู่สั่นเจ็ดผมครับ อ้าวโทรมาอย่างนี้บางทีก็ได้ ลงมาลงมา ลงมา <laughs> อ้าวพี่น้องวิวมุมสูงครับ
มันบ่ได้พ่อปานใด
แม่นบ่แม่พอดีบ่
พอดีแม่ว่ามันเฮาเบิ่งใกล้ๆ
ได้เบิ่งจักเที่ยไปครับ
แม่ว่าถ้าได้เบิ่งเที่ยดอกเดี๋ยวนี้แต่ว่าแต่เป็นหนุ่มๆแม่ไปสมองเลย
บ่นี่แม่คันนี่แม่
นี่ถ้าได้เบิ่งจักเที่ยแต่ว่าเพิ่นดังๆ
แต่สาวน้อยมาแต่อุ๋งอิ๋งท่านเห็นจักเที่ยบ่
แต่อุ๋งอิ๋งก็ท่านเห็นจักเที่ย
โอ้
แต่ว่าแต่กี้ก็ไปอยู่แต่เพิ่นบ่ทันดังปานนี้
ครับ
บัดมีอุ๋งอิ๋งแล้วยายเลยมาปวดขายายเลยไปบ่ได้ คณะใดคณะใดไปบ้านใดหัวเมียงใดยายไปเบิด
ครับ
แจกสอดแจกจังมา
เอาแจ้งไปบัดนี้สุขภาพบ่ร่างกายปานใดเนาะครับเนาะ
นี่ยายเลยมาปวดขานี่นะว่าปวดขาตั้งแต่แม่ถือไม้
ครับ ครับ
มาบ้านเจ้าของเลยได้เบิ่ง คันเบิ่งนี่บัดมีอุ๋งอิ๋งแล้วยายเบิ่งโทรศัพท์บัดนี้
ครับ
ได้ติด
อืมครับผม
แม่เบิ่งสู่ช่องทีวีอุ๋งอิ๋งไปไสมาไสไปร้องเพลงคู่ไผคู่ไผเบิ่งหมด
โอ้ครับ FC เนาะ
FC ที่เราจะว่าแม่ว่าคนบ่ทันแต่งตัวสิหน้าตาก็บ่ปานใดดอก แต่ว่าคนบ่มีคนนั่นแหละคนที่ว่า คนมีเสน่ห์แหม
ครับ
คนบ่ผู้ดี
แต่ว่าสวยบ่ก็ว่าสวยเนาะครับเนาะ
บ่
ครับ
คันคนผู้
เขาเรียกว่าน่ารักบ่ก็บ่ปานใดก็คือว่าดูคนมีเสน่ห์คนเบิ่งบ่เบื่อนะครับเนาะ
บ่คนมีเสน่ห์คนเบิ่งง่าย
ครับ
แล้วรูปร่างนี่แม่เบิ่งเป็นเด็กน้อยเนาะเป็นสาวสักหน่อยเนาะคือความเราเพิ่นร้องเพลงให้เจ้าของร้องแหม
ครับ ครับ
แม่ร้องแม่ร้องฟัง
แต่เบิ่งตัวจริงแม่แต่เบิ่งตัวจริง
บัดนี้หน้าตานี่ก็บ่ปานใดดอกแต่ว่านี่ล่ะเพิ่นว่าคนผู้ดีบ่มีเสน่ห์ก็มีอันนี้คนบ่ผู้ดีมีเสน่ห์เนี่ยล่ะตาแม่เนี่ย
ครับ
เป็นแบบว่าแต่งตัวของสุดเป็นมีเสน่ห์มาก
คนผู้ดีบ่มีเสน่ห์คนผู้บ่ดีแต่ว่ามีเสน่ห์นะครับ
คนผู้ดีอยู่นี่บ่มีเสน่ห์ก็มีได้อ้าย
ครับครับ
เบิ่งแต่ผู้ดีๆนี่เฮาสิเบิ่งหน้าตาเบิ่งรูปร่างลักษณะสิบ่มี
งามซื่อๆว่าแต่บ่มีเสน่ห์ครับครับครับ
อันนี้บ่ปานใดที่ว่ามีเสน่ห์นี่มีเสน่ห์
ครับ
อุ๋งอิ๋ง
บ่ครบเนาะถือว่าบ่ครบบ่ครบ
บ่ครบเบิ่งดีอยู่
คนเฮาต้องดูดี สวยดูดีมีเสน่ห์มันจะครบเลยเนาะแม่ครบทุกอย่าง
บ่ครบแต่ว่าเบิ่งดีอยู่
ครับ
เบิ่งนุ่งชุดนั้นชุดนี้เบิ่งแต่หม่องนี้ลงไปเป็นช่วงรวมแม่ว่า
ครับผม
แล้วแม่เบิ่งผู้อื่นนี่บางคนก็เป็นแอวใหญ่ๆบางคนก็รูปร่างบ่งามนี่แหม
ครับ ครับ
อันนี้นุ่งก็นุ่งพอดีแนวนุ่งอ่ะแต่แนวงามแนวเป็นสาวสักหน่อยเนาะ
ครับผม ครับผม
ป๊าด
อ่ะพี่น้อง
เบิ่งนางนี่เบิ่งดีแท้เบิ่งเป็นช่วงรวม
เอาครับมื้อแลงมื้อแลงถ่ายเบิ่งตัวแท้ครับจังไดก็มาแล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หลวงพ่อศิลาแม่ก็เบิ่ง
ครับ
ไปเบิดร้องเพลง